บ้านสวนพร้อมอยู่สร้างอยู่บนเนื้อที่ 200 ตารางวา ราคาเพียงตารางวาละ 7,450 บาท เท่านั้นเอง ที่นี่คือพิกัดอยู่ที่ตำบลคลองใหญ่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และบ้านราคาถูกๆทั้งนั้นเลย ซึ่งช่องของเรานะคะ ไม่มีการบวกราคาหรือว่าเทิร์นราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้โอจะพามาอัปเดต บ้านสวนพร้อมอยู่บ้านสวนบรรยากาศดี ที่ดินพร้อมบ้าน ตรงนี้เป็นบ้านใหม่พร้อมเข้าอยู่ได้เลย สร้างอยู่บนเนื้อที่ 200 ตารางวาโฉนดครุฑแดง พร้อมอยู่นะปลูกต้นไม้เต็มพื้นที่มีทั้งต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ วันนี้โอพาอัปเดตพาชมก่อนที่จะเปิดขายแบบจริงจังนะคะ เอาคร่าวๆก่อนยังไม่สวยดี แต่ถ้าใครมาดูก่อนชอบทำเล หรืออยากได้ก็เข้ามาจับมาจองได้นะคะ เรียกได้ว่าตรงนี้เราจะได้บ้านที่เพียบพร้อมทุกอย่างไม่ต้องมานั่งคุมงานให้ปวดหัว ไม่ต้องมานั่งเที่ยวไปเที่ยวมาเพื่อตรวจงาน ซื้อวันนี้พรุ่งนี้เข้าอยู่ได้เลยนะคะ ที่นี่คือตำบลคลองใหญ่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกที่ดินพร้อมบ้านสร้างอยู่บนเนื้อที่ 200 ตารางวานะคะ ตัวบ้านเองนะคะหนึ่งหลังทรงโมเดิร์นสร้างไว้นะคะ ตรงนี้จะมี1ห้องโถง1ห้องนอน1ห้องครัว1ห้องน้ำ1ระเบียงเป็นตัว L รอบมีมานั่งเรียกได้ว่าเป็นบ้านสวนที่สมบูรณ์แบบมากๆถนนหนทางตรงนี้เข้าออกสะดวกสบาย นี่คือถนนสาธารณะ มีความกว้างถึง 6 เมตรนะคะภายในโครงการนะคะ มีการปลูกต้นไม้ไว้ เรียกได้ว่าเป็นบ้านสวนที่แบบว่าน่าอยู่สุดๆไปเลยนะคะ บ้านเล็กๆกระทัดรัดเหมาะกับการพักผ่อนพักตากอากาศ เป็นบ้านหลังที่2ก็ได้ เป็นบ้านหลังที่1ก็ได้ ราคาที่เจ้าของตั้งไว้นะตอนนี้คือ 1,490,000 บาท ราคานี้รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วนะคะ ทุกคนซื้อวันนี้ได้ราคาตามนี้เลยนะคะ ตามที่เราเดินมาตรงนี้คือจะเป็นประตูเลื่อนนะคะ ด้านหน้าตอนนี้ช่างกำลังติดตั้งอยู่ อาจจะดูแบบยังไม่สมบูรณ์แบบหรือดูไม่สวย ไม่เป็นไรแต่ถ้าคิดว่าอยากมาอยู่แถวนี้ก็รีบมาดูก่อนนะคะ หรือว่าจะดูเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จก็ได้นะคะ ใครชอบใครพร้อมรีบลงพื้นที่ดูได้เลย ในราคาเพียงแค่ 1,490,000 บาท เฉลี่ยตกตารางวาละ 7,400 นะคะ นี่คือ 7 นะ เมื่อกี้ไม่ใช่ 7 7,450 บาท ล้อมรั้วลวดหนามแบบนี้นะคะ ทั้ง 4 ด้านเลยเห็นไหม ด้านในนะคะ ในรั้วเนาะ ในพื้นที่ของเรา 200 ตารางวาเนี่ย เดี๋ยวจะมีการปูยงปูหญ้าปรับดินนะคะ คือตรงนี้สวยเลยไม่ได้ว่าขายสภาพตามนี้ ตอนนี้โอภาอัปเดตก่อน เผื่อนะคะ ท่านใดสนใจอยากจะได้ หรือว่ากำลังมองหาอยู่รีบมาดูเลย ที่นี่เป็นบ้านสวนที่ น่าอยู่มากๆเลย ตรงนี้ถ้าเอาแบบเข้าใจง่ายๆของทุกๆคนนะคะ ก็คือเป็นพื้นที่อยู่เขตติดต่อระหว่างจังหวัดปทุมธานีและนครนายกนะคะ ของเรา ถ้าจะเข้ามาก็คือคนแถวนี้รู้จักคือตรงนี้คลอง 14 นะคะ คลอง 14 แต่ว่าเวลาที่เราขับรถมาเนี่ย เราจะต้องอยู่ถนนฝั่ง ปทุมธานีนะคะ แล้วก็ข้ามออกมาก็คือจะเป็น นครนายกทันทีเลย ซึ่งถ้าใครที่ได้มาซื้อหรือได้มาอยู่ตรงนี้จะเป็นคนสองจังหวัดทันทีเลย เวลาที่เราขับรถเข้าออกก็จะอยู่ปทุมธานี แต่พอเข้าบ้านปุ๊บตรงนี้เราจะเป็นนครนายกทันทีเลย ที่นี่มีเพื่อนบ้านที่น่ารักถนนหนทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ในราคาเพียงแค่ 1,490,000 บาท เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันว่าเจ้าของทำอะไรให้บ้างและตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว ด้านในมีบ่อน้ำสวยมากเลยปะเดี๋ยวเราไปดูกันดีค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชม ที่ดินพร้อมบ้าน บ้านพร้อมที่ดิน แม้งานยังไม่เสร็จเรียบร้อย 100% นะคะ แต่ก็พาอัปเดต พานะคะ ทุกคนชมก่อน จะได้ชมกันแบบเพลินๆไปก่อน ถ้าสนใจถ้าใช่ลงพื้นที่ดูเลย ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ เราจะพร้อมอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีการปรับพื้นที่ปูยงปูหญ้าต้นไม้ทุกอย่างจะสวย ในราคาเพียงตารางวาละ 7,450 บาท ที่ดินพร้อมบ้าน บ้านหลังนี้จะมี 1 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำ 1 ระเบียง พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดคือ 200 ตารางวานะคะ พื้นที่ตามเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง ที่นี่พิกัดอยู่ที่ตำบลคลองใหญ่ อำเภอองครักษ์ จังหวัด นครนายก มีต้นไม้ใหญ่ปลูกบ้าน มีต้นไม้ใหญ่ปลูกไว้แล้วนะคะ บรรยากาศคือถ้า แบบทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์เนี่ยสวยน่าอยู่มากๆ ราคาแบบนี้หาไม่ได้ มีเพื่อนบ้านน่ารักนะคะนี่เห็นไหม ทั้งหมดก็คือพร้อมนะคะ ที่จะพัฒนาสร้างกันนะคะ ตรงนี้ ฉะนั้นราคาตอนนี้ถือว่ายังได้อยู่ ตรงนี้ถ้าจะเข้าใจง่ายๆเรียกง่ายๆ คือเราอยู่ที่ คลอง 14 นะคะ แต่ว่าเป็นเขตติดต่อระหว่าง 2 จังหวัด ก็คือเวลาที่เราจะเดินทางเข้าบ้านเราตรงนี้ จะอยู่ถนนฝั่งนู้นคือจะปทุมธานี พอเราข้ามสะพานกลับมาปุ๊บก็คือจะเป็นจังหวัดนครนายกนะคะ บ้านพร้อมที่ดินที่เราจะได้อยู่แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีวันนี้โอพาอัปเดตในเรื่องของบ้านก่อน เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วโอจะพามาอัปเดตเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะณตอนนี้ให้ชมก่อนราคานี้ ถ้าเราไม่รีบจองอาจจะไม่มีโอกาสนะคะ นี่ค่ะ ที่ดินพร้อมบ้าน พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านประมาณ 65 ตารางเมตร โดยประมาณนะคะ บ้านทรงโมเดิร์น เป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศ จะเป็นบ้านพักอาศัยประจำก็ดี เป็นบ้านแบบ ตากอากาศก็ได้นะคะ นี่จะเป็นบ้านหลังที่2หลังที่3คือได้หมดเลยนะคะ เนื้อที่200ตารางวากำลังพอดีพอดีเลยนะคะ แต่ถ้าใครคิดว่าแบบ มีพื้นที่เท่านี้แล้วเราอยากจะสร้างสิ่งปลูกสร้างเพิ่ม ยังมีพื้นที่ว่างอีกเยอะนะคะ ยังสร้างได้อีก ตรงนี้ก็เป็นเรือนรับรองได้นะคะ แต่ว่า เอาจริงๆนะ ถ้าเป็นบ้านหลังที่2แค่นี้ก็ถือว่า ใหญ่เกินแล้ว เพราะว่าการดูแลเนี่ย ค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วก็ลำบากเลยแหละ ถ้าเรา มีบ้านใหญ่นะ แต่เท่านี้ กำลังเหมาะ นี่คือพื้นที่ด้านข้างที่เราสามารถเดินไปด้านหลังสวนได้ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้พาทุกท่านนะคะ ไปดูด้านหลังสวน เพราะว่า มันจะแฉะนิดหนึ่งนะโอให้ชมตัวบ้านก่อน ทรงโมเดิร์นนะคะ สไตล์แบบรีสอร์ทเลยตรงนี้ที่ทำไว้ ซื้อไว้นะคะ อยู่อาศัยเองได้ ซื้อไว้เพื่อนะคะ เราปล่อยเช่า กินเป็นเงินปันผลรายเดือนก็ดี มีการล้อมรั้วลวดหนามไว้แบบนี้ทั้ง4ด้านเรียบร้อย ด้านหน้าจะเป็นประตูเลื่อนนะคะ เลื่อนไปทางนี้ แต่ตอนนี้คือยังไม่เสร็จเรียบร้อยก็ให้ชมประมาณนี้ก่อนนะคะ วันนี้อยากจะอวดทุกๆท่าน อยากจะพาทุกๆท่านชม เพราะว่านะคะ คือบ้านตอนนี้ข้างในเนี่ยเสร็จแล้วมีเคาน์เตอร์มีอะไรสวยมากๆเลย พื้นระเบียงตรงนี้เรายังไม่ได้ ทานะคะ ทุกคนจะเป็นสีออกเป็นไม้เทียม นี่เลยค่ะ นี่คือจะเป็นระเบียงเทอเรสนะคะ จะเป็นระเบียงแบบตัว L ทุกคน มีม้านั่งเป็นตัว L เช่นกัน จะมีเคาน์เตอร์อยู่ตรงนี้เคาน์เตอร์บาร์ มีบ่อน้ำ เดี๋ยวจะมีการปูยงปูหญ้าก็จะสวยแล้วนะคะ มีเพื่อนบ้านน่ารักนะคะ บริเวณล้อมรอบ นี่ค่ะ ต้นกล้วยที่เราทิ้งไว้ไม่ได้ปล่อยแบบเป็นเน่าหรืออะไรนะ คือช่วงนี้เป็นช่วงเหมือนบำบัดน้ำ เดี๋ยวเราจะมีการปล่อยปลาลงไปนะคะ ก็ ให้สภาพน้ำเป็นแบบว่าปกติก่อน นี่เลย ระเบียงเทอเรสนะคะ เราจะเดินออกจากหลังบ้านก็ได้นะ แต่ว่าตอนนี้โอพาทุกคนนะคะ เข้าจากหน้าบ้านก่อน แล้วเดี๋ยวออกมาใหม่ ในขณะที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ทุกคน เราก็จะเห็นวิว รอบทิศทางแบบนี้นะคะ ราคา 1,490,000 บาท เฉลี่ยตกตารางวาละ 7,450 บาท นี่เลยค่ะ ช่างกำลังทำงานกันอยู่นะคะ สีสันที่ทาคือเป็นสีใหม่นะทุกคน สีแบบเช็ดล้างได้นะคะ ตรงนี้จะมีการวางของอิเล็กทริกค่ะเนาะ แต่จริงๆแล้วตรงนี้เราจะมีการเคลียร์ เพราะว่าช่างกำลังนะคะ ทยอยย้ายออกอยู่แล้วนะ นี่คือหลังคาหน้าบ้านนะคะ ซึ่งปิด ฉนวนกันความร้อน หรือว่าเขาเรียกว่า โฟม PU ไหม ไม่แน่ใจนะคะ นี่คือหน้าบ้านค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องโถง สีแบบดูหรูหรา ดูแบบว่า อบอุ่น ดูแล้วแบบสบายตามากๆเลยนะคะ ห้องโถงมีหน้าต่างหนึ่งด้าน มีประตูใหญ่เข้าออก พื้น ปูด้วยแกรนิโต้นะคะ เรียบร้อย หนึ่งห้องโถง แล้วก็ หนึ่งห้องน้ำอยู่ตรงนี้ นี่ พื้นปูด้วยแกรนิโต้ นี่เลยค่ะ ห้องนอนจะมีหน้าต่างสองด้านนะคะ สีเดียวกันทั้ง สองห้องนะคะทุกคน มีกล่องควบคุมไฟฟ้านะคะ ฝ้าฉาบเรียบ มีไฟฟ้าแสงสว่าง พื้น เป็นลายหินอ่อน มีหน้าต่างนะคะ ใหญ่แล้วก็เล็ก คือหน้าต่างตรงนี้เราจะมองเห็นข้างนอกนะคะ ทางเข้าอันนี้จะเป็นประตูเลื่อน โอ้ไม่แน่ใจว่ากว้าง 5 เมตรหรือ 6 เมตรนะคะ นี่เดี๋ยวจะแพลนให้ดูนะคะ ตรงนี้ก่อน อันนี้คือ ระเบียงหน้าบ้าน บันไดทางขึ้นที่โอพาขึ้นมา ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีการปรับใหม่นะ นี่พาอัปเดตก่อน ราคานี้นะคะ โออยากให้ลูกค้าโอได้มากๆเลย นี่คือข้างๆนะคะ ที่ดินข้างเคียงกับเรา มีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ ของเราล้อมรั้วทั้ง4ด้านแหละ คือเรียกได้ว่าถ้าเราอยู่ในบ้านเนี่ย เราสามารถที่จะมองเห็นนะคะ รอบด้านรอบทิศทางเลย ต่อไปคือห้องครัวค่ะทุกคน นี่เลย ช่างกำลังทาสีอยู่นะคะ ห้องครัวคือสวยมากหรูมากนะคะทุกคน พื้นเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ขนาด 60x60 มีเคาน์เตอร์ครัวค่ะทุกคน มีการปูกระเบื้องนะคะ เล่นลวดลายเล่นสีมีหน้าต่าง2ช่อง ตรงนี้ สวยไหม ห้องครัว แบบ มีความอบอุ่นนะทุกคน มีไฟแสงสว่าง ลมเย็นมากเลยนะตรงเนี้ย เรายืนอยู่ตรงนี้รู้สึกว่าแบบ โหมีลมพัดตลอดเลยดูดิ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูนะคะ เคาน์เตอร์ ปูด้วยนะคะ กระเบื้องสวยงาม แล้วก็ ข้างบนจะเป็นแกรนิโต้มีซิงค์ล้างจาน ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ทำกับข้าวอะไรอะไรบลาบลาว่ากันไปเนาะ มาดูห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนี่โอชอบมากเลยทุกคน พื้นห้องน้ำเป็นกระเบื้องขนาด 40x40 ผนังห้องน้ำกระเบื้องลายหินอ่อนเป็นลายอิฐ โอ้แม่เจ้าหลงไหลสวยมาก มีไฟฟ้าแสงสว่าง มีช่องระบายอากาศ มี มุงลวดนะคะ กันยุงเข้า มีที่อาบน้ำตรงนี้ช่างยังทำงานไม่เสร็จนะทุกคนอาจจะมีความแบบว่า ว่างของอิเล็กเคค่ะดูไปก่อนนะคะ มีชักโครก มีอ่างล้างมือทุกคน ราคา 1,490,000 บาท ได้เท่านี้ก็ถือว่า สุดยอดแล้วอะมีที่แขวนผ้า นี่เลยค่ะ หรูหรามีสไตล์นะคะ มีอ่างล้างมือด้วย นี่เลย ช่างน่าจะยังไม่ได้เปิดน้ำนะคะ มีกระจกสองหน้าด้วย นี่คือประตูห้องน้ำ เดี๋ยวเราจะออกไปจากห้องครัวนะคะ ให้ดูตรงนี้ก่อน ไม่รู้สีเลอะไหม พอเราเปิดประตูออกมานะคะ เปิดหน้าต่างออกมาจากเคาน์เตอร์ครัว เราก็จะเห็นนะคะนี่เลย มีบ่อน้ำลักษณะคือจะเป็นแบบเป็นตัว L นิดนึง ปลูกต้นไม้ไว้นะคะ ผลไม้รอบที่เลยวันนี้ผมไม่ลงข้างล่างแล้วนะ อ๋อลืม นี่คือพื้นที่นะคะ วางแท้งน้ำค่ะทุกคน พื้นที่วางแท้งน้ำนะคะ บ่อน้ำปลูกต้นไม้ไว้ นี่คือแท้งน้ำค่ะ เดี๋ยวจะมาตั้งตรงนี้เนาะ มีตะลิงปิง สะเดา ส้มโอ มะนาวนะคะ มะเฟือง มะไฟ ทับทิม ฝรั่ง มะม่วง ชมพู่ อุ้ยเต็มไปหมดเลยกล้วยนะคะ บรรยากาศรวมๆคือน่าอยู่มากเลย ใครที่แบบว่าได้มาเป็นเจ้าของที่ดินตรงนี้ บอกเลยคำเดียวนะคะว่าโชคดีมากๆๆๆๆเลยทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะไปดูมุมอื่นอีกนะคะทุกคน นี่คือเคาน์เตอร์ครัวค่ะ นี่ เคาน์เตอร์ครัวนะคะ มีติดบาน ประตูเรียบร้อย ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวช่างกำลังเก็บสีทาสีอยู่ จากห้องครัวทุกคนเราสามารถที่จะเดินออกไป ด้านนอกได้นะคะ นี่คือเทอร์เรสระเบียง มีลูกกรง เดี๋ยวจะทาสีขาวนะคะ ลูกกรงทั้งหมดเลย ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อย นี่เลยค่ะ นี่คือสวน รอบบ้าน เดี๋ยวเราจะปลูกต้นไม้ปูหญ้า ตอนนี้ก็มีต้นไม้ดอกนะคะ หลายต้นเลย ไม่ว่าจะเป็นดอกจำปีลีลาวดี มะม่วงนะคะ มะนาว ทุกอย่าง มะยมก็มีนะคะ ส้มโอ เงาะ ลำไย มีทุกอย่าง นี่เลย ใครสนใจก็รีบมาดูรีบมาจับมาจองกันนะ สรุปให้อีกครั้งหนึ่งเนาะ ที่ดินพร้อมบ้านล้อมรั้วทั้ง4ด้านมีประตูคือทุกอย่างหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ในราคา 1,490,000 บาท รวมค่าโอนรวมภาษี รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ เรียบร้อยแล้วนะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลคลองใหญ่อำเภอ องครักษ์จังหวัดนครนายกทุกคนพาชมประมาณนี้ก่อนลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย โดยรวมของบ้านสวนแห่งนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ถ้าใครที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ก่อนที่บ้านเราจะเสร็จ และเปิดขายแบบเต็ม 100% รีบมาดูก่อนเลยนะคะ หรือว่าเราจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ บ้านสวยๆ ราคาถูกๆ ที่สำคัญจะเป็นราคาตามเจ้าของแบบนี้ ทุกๆหลังอีก สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ